สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน Aksorn Learn สำหรับครั้งที่แล้วนะเราได้พูดเกี่ยวกับการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบใช่ไหมคะซึ่งเรายังไม่เคยลองทำโจทย์กันเลยเนาะดังนั้นวันนี้นะเราจะมาทำโจทย์นะคะการเขียนแผนภูมิแท่งแล้วก็แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะซึ่งวันนี้เราจะใช้หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป .สี่ เล่ม สอง ของอักษรนะคะให้นักเรียนทุกคนเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะจะเจอโจทย์การเขียนแผนภูมิแท่งและแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะะไม่รอช้าไปดูข้อหนึ่งกันเลยข้อหนึ่งเนี่ยโจทย์บอกว่าเขียนแผนภูมิแท่งจากข้อมูลที่กำหนดนะคะโดยข้อแรกเนี่ยให้เขียนแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนะคะ จำนวนสัตว์ของสวนสัตว์แห่งหนึ่งอ่าเขาก็จะมีรูปของสัตว์ชนิดต่างๆมาให้ใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูกันก่อนนะว่ามีสัตว์ประเภทอะไรบ้างอันแรกนะคะอันนี้คือตัวอะไรเอ่ยอันแรกคือม้านะมีม้ากี่ตัวคะ มีม้าแปดตัวนะ ช่องที่สองล่ะคะตัวนี้คือตัวอะไรนะ คอยาวๆก็คือยีราฟนะมียีราฟห้าตัวใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ถัดมาตัวนี้คือเสือนะคะซึ่งมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัว แล้วก็มาดูข้างล่างกันบ้าง ข้างล่างอันนี้คืออะไรคะคือลิงนะมีอยู่เก้าตัวค่ะ และสัตว์ชนิดสุดท้ายในสวนสัตว์แห่งนี้ก็คือช้างนั่นเองซึ่งมีอยู่หกตัวนะคะ อ่าก่อนอื่นนะเรามาตั้งชื่อแผนภูมิแท่งที่เราจะสร้างกันก่อนนะซึ่งข้อนี้ครูแนนก็จะใช้กับคล้ายๆที่โจทย์ให้มาเลยนะคะก็คือ จำนวน สัตว์ ของสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วเราตั้งชื่อ แผนภูมิแท่งของเราแล้วเราจะมาเริ่มลงมือเขียนแผนภูมิแท่งกันเลยนะอ่าใครยังไม่มีไม้บรรทัดนะรีบเตรียมมานะคะถ้าเราไม่มีไม้บรรทัดแผนภูมิเราจะดูเบี้ยวๆเนาะจะไม่ค่อยสวย อ่าขั้นตอนที่หนึ่งในการสร้างแผนภูมิแท่งคือสร้างอะไรก่อนคะสร้างแกนใช่ไหมคะแกนตั้งและแกนนอนนะ อ่ะครูแนนก็จะสร้างแกนขึ้นมานะคะ อ่าอันนี้แกนตั้งนะ และอันนี้คือแกนนอนของครูแนนนะคะ โดยครูแนนจะให้แกนตั้งเนี่ยเป็นเส้นแสดงจำนวน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีหัวลูกศรแบบนี้นะ จำนวนของอะไรคะ จำนวนของสัตว์ใช่ไหม มีหน่วยเป็นอะไรคะ เป็นตัวนะ แล้วก็จุดที่แกนทั้งสองพบกันตรงนี้คือจุดศูนย์นะคะ ส่วนแกนนอนเนี่ยก็จะจะแทนชนิดสัตว์นะ ซึ่งส่วนสัตว์ที่นี้มีสัตว์อยู่ห้าชนิดนะคะ ก็เริ่มที่ม้านะ แล้วก็อะไรอีก ยีราฟนะคะ แล้วก็เสือนะ ต่อมาคือลิง และสุดท้ายก็คือช้างนั่นเอง อ่า แล้วต่อมาคุณแอนจะมาแบ่งช่วงของเส้นแสดงจำนวนนะคะ ก็คือแกนตั้งนี่เอง ถ้าเราย้อนกลับไปดูจำนวนนะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นเลขหลักเดียวใช่ไหมคะ เลขแปด เลขห้า เลขเจ็ด อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณแอนก็จะแบ่งทีละหนึ่งก็พอนะ ก็เริ่มจากศูนย์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้นะคะ อ่า คุณแอนแบ่งช่วงของเส้นแสดงจำนวนแล้วนะ โดยที่ช่วงเนี่ยมีความกว้างหนึ่งเท่ากันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ม้ากันเลย ม้าเนี่ยมีอยู่แปดตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะต้องสูงไปถึงเท่าไหร่เอ่ย ถึงแปดเลยนะ อ่า แบบนี้นะคะ อ่า เราลงสีนิดหน่อยเนาะ เพื่อความสวยงามนะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมายีราฟค่ะ ยีราฟมีห้าตัวนะคะ เพราะฉะนั้นความสูงของสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะถึงแค่เลขห้านะ อ่า แบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าแต่ละแท่งของสี่เหลี่ยมมุมฉากต้องมีความกว้างเท่ากันนะ อ่ะ มาต่อกันที่เสือ เสือมีเจ็ดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นความสูงของแท่งนี้ก็จะถึงเลขเจ็ดเลยนะ อ่า แบบนี้ นักเรียนเริ่มเข้าใจหรือยังคะหลักการทำ อ่า มาต่อที่ลิงนะ โอ้โห ลิงเนี่ยมีเยอะเลยค่ะ มีตั้งเก้าตัวแน่ เราก็จะมาวาดแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ให้สูงไปถึงเลขเก้าเลยนะ อ่า แบบนี้นะคะ และสุดท้ายก็คือช้าง สวนสัตว์แห่งนี้มีช้างอยู่หกตัวนะคะ เราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากให้มีความสูงถึงเลขหกนะ อ่า แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับแผนภูมิแท่งในข้อนี้นะ ซึ่งข้อนี้คุณแอนวาดเป็นแผนภูมิแท่งในแนวตั้งนะคะ อ่า ไปกันที่ข้อสองกันเลยค่ะ ข้อสองก็ยังให้เขียนแผนภูมิแท่งอยู่นะ โดยที่เขาบอกอะไรมาคะ ระยะทางการวิ่งออกกำลังกายของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะ ซึ่งกลุ่มนี้มีนักเรียนกี่คนคะ มีหกคนใช่ไหม คนแรกก็คือมิว วิ่งได้หกร้อยห้าสิบเมตร คนที่สองคือก้องนะคะ วิ่งได้แปดร้อยสี่สิบเมตร คนที่สามคือโบ วิ่งได้ห้าร้อยหกสิบเมตรนะ คนต่อมานะคะ ฟ้า วิ่งได้เจ็ดร้อยสามสิบเมตรนะ ต่อมาก็คือบาสค่ะ วิ่งได้หกร้อยแปดสิบเมตร แล้วก็คนสุดท้ายก็คือบอลนะ วิ่งได้ห้าร้อยห้าสิบเมตรนะ อ่า เรามาเริ่มกันที่ตั้งชื่อแผนภูมิแท่งกันก่อนเนาะ แผนภูมิแท่งนี้คุณแอนจะใช้ชื่อคล้ายๆกับโจทย์เลยก็คือระยะทางการวิ่งออกกำลังกายของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะ อ่า ระยะทางการวิ่งออกกำลังกายของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง โอเคเรียบร้อยค่ะ ต่อมาก็จะคือการสร้างแกนใช่ไหมคะ แกนตั้งกับแกนนอนนะ อ่า เรามาเริ่มสร้างแกนกันเลย คุณแอนก็จะเริ่มที่แกนตั้งนะคะ อ่า แล้วก็แกนนอนนะคะ โดยคุณแอนจะให้แกนตั้งเป็นเส้นแสดงจำนวนนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีหัวลูกศรนะคะ แสดงจำนวนของอะไรคะ ระยะทางใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนกำกับด้วยนะ ระยะทางซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ ส่วนแกนนอนเนี่ยคุณแอนก็จะให้เป็นชื่อนักเรียนนะ อ่า ซึ่งมีนักเรียนหกคนนะคะ จุดที่แกนทั้งสองพบกันคือจุดศูนย์นะ อ่า ขอลงชื่อนักเรียนก่อนนะคะ คนแรกก็คือมิวนะ อ่ะ มิว คนต่อมาคือก้อง คนต่อมาคือโบ โบแล้วก็ฟ้า แล้วก็บาสกับบอลนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะมาแบ่งเส้นแสดงจำนวนออกเป็นช่วงๆนะ โดยแต่ละช่วงต้องมีขนาดคนหรือความกว้างเท่ากันนะ ถ้าเราไปดูตัวเลขที่โจทย์กำหนดนะ ก็จะประกอบไปด้วยเลขที่เป็นหลักร้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูแนนก็ขอแบ่งเป็นทีละหนึ่งร้อยแล้วกัน อ่า อันนี้ก็คือหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เขียนถึงแปดร้อยพอไหมคะนักเรียน อ่ะ เราไปดูกันนะคะว่าข้อมูลตัวที่มีค่ามากที่สุดคืออะไรเอ่ย ตัวที่มีค่ามากที่สุดก็คือกล้องนะ วิ่งได้ตั้งแปดร้อยสี่สิบเมตรเนี่ย แสดงว่าค่าแปดร้อยเนี่ยมันไม่พอใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณแนนเพิ่มเก้าร้อยเข้าไปอีกนะ อ่า เรียบร้อยแล้ว เราได้แกนเรียบร้อยแล้วก็จะมาสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ แสดงระยะทางที่นักเรียนแต่ละคนวิ่งได้กันเลย เปลี่ยนสีบ้างเนาะ ขอใช้สีเขียวบ้าง ใช้สีม่วงเบื่อแล้ว อ่า เริ่มที่มิวนะคะ มิวเนี่ยวิ่งได้หกร้อยห้าสิบเมตรนะคะ มิวหกร้อยห้าสิบเมตรนะ คุณแนนก็จะสร้าง หกร้อยห้าสิบนะคะ อ่า แบบนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะ นักเรียนสามารถเขียนตัวเลขระบุไว้ได้นะ หกร้อยห้าสิบ แบบนี้นะคะ ต่อมากล้องล่ะคะ กล้องวิ่งได้ แปดร้อยสี่สิบ นะ แปดร้อยสี่สิบ นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ อ่า ก็เขียนระบุตัวเลขไว้ด้วยก็ได้นะ แปดร้อยสี่สิบ นะคะ ต่อมาโบค่ะ โบเนี่ยวิ่งได้ ห้าร้อยหกสิบ นะ เราก็สร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ให้สูงประมาณ ห้าร้อยหกสิบ นะ อ่า เรียบร้อย เขียนตัวเลขไว้ค่ะ ห้าร้อยหกสิบ อ่ะ คนถัดมาคือฟ้านะ ฟ้าเนี่ยวิ่งได้ เจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ เจ็ดร้อยสามสิบ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เขียนตัวเลขไว้ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็บาสนะ บาสเนี่ยวิ่งได้ หกร้อยแปดสิบ นะคะ เรียบร้อยแล้วของบาสเขียนตัวเลขไว้ด้วยนะ และของคนสุดท้ายก็คือของบอลนะคะ บอลเนี่ยวิ่งได้ห้าร้อยห้าสิบเมตรนะ ห้าร้อย ห้าสิบเมตรนะนี่สวยงามเลย อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ แผนภูมิแท่งแสดงระยะทางการวิ่งออกกำลังกายของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ก็คือแผนภูมิแท่งนะแสดงของแต่ละคนเนาะ อันนี้ด้วยความที่ เส้นแสดงจำนวนของเราเนี่ยเป็นเลขที่จำนวนค่อนข้างมากนะคะ เพื่อให้คนอ่านอ่านแล้วเข้าใจตรงกันนะ นักเรียนสามารถระบุตัวเลขนะ ที่เป็นข้อมูลของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยอยู่เหนือ สี่เหลี่ยมมุมฉากได้เลยนะคะ อ่าเราไปดูข้อสองใหญ่กันบ้าง เมื่อกี้เราฝึกเขียนแผนภูมิแท่งจนชำนาญแล้วใช่ไหมคะ เรามาลองฝึกเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันดูบ้างนะ ซึ่งวิธีทำหรือว่าหลักการเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะ เราแค่จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุดเท่านั้นเอง ซึ่งข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนักเรียนต้องทำยังไงนะ เพื่อให้เราแยกได้ว่าตัวนี้เป็นของข้อมูลชุดนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นของข้อมูลอีกตัวหนึ่ง เราต้องใช้สีหรือว่าสัญลักษณ์ให้ต่างกันใช่ไหมคะอ่ะเรามาลองทำดูเลย สำหรับข้อแรกนะ โจทย์บอกว่าให้เขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบแสดงจำนวนดอกบัวและดอกกุหลาบนะคะ ที่ขายได้ในเวลา ห้า วันของร้านดอกไม้แห่งหนึ่งนะ จากตารางนะคะ เขาก็จะกำหนด ชนิดดอกไม้มาให้ก็คือมีสองชนิดเป็นดอกบัวกับดอกกุหลาบ แล้วก็จำนวนดอกไม้ที่ขายได้นะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ อ่า เรามาเริ่มตั้งชื่อแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันเลยดีกว่า สำหรับชื่อนะเราก็จะใช้เหมือนกับโจทย์เลยนะคะ ก็คือจำนวนดอกบัวนะ และดอกกุหลาบ ที่ขายได้ใน ห้า วัน ของร้านดอกไม้แห่งหนึ่ง อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งชื่อ ต่อมาเราก็จะมาสร้างแกนกันนะคะ แกนแนวตั้งกันก่อนเลย อ่าเรียบร้อยต่อไปก็เป็นแกนแนวนอนนะคะ โดยแกนในแนวตั้งเนี่ยคุณแอนก็จะให้แทนจำนวนดอกไม้นะที่ขายได้นะคะ มีหน่วยเป็นอะไรคะข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยใช้หน่วยเป็นหน่วยกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่หน่วยให้ด้วย ส่วนแนวนอนเนี่ยก็จะให้แทนวันนะ อ่า วันจันทร์อังคารพุธไปจนถึงวันศุกร์นะคะ จุดที่แกนพบกันเรียกว่าจุดศูนย์นะคะ อ่า เดี๋ยวขอลงชื่อวันก่อนนะ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสนะคะ เขียนตัวย่อนะคะ แล้วก็ศุกร์นะ อ่ะ ถ้าเราดูจากตัวเลขนะคะ ตัวเลขก็ยังเป็นหลักสิบเนาะ ตัวเลขในตาราง อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณแอนก็จะใช้แบ่งเส้นแสดงจำนวนเป็นทีละห้าแล้วกัน เป็นศูนย์แล้วก็ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ เดี๋ยวนะคะ คุณแอนว่ามันแคบไปนิดนึง ขอขยายนิดนึง อ่า อันนี้ก็จะได้เป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มที่วันจันทร์กันเลยนะ อ่ะ อันนี้มีดอกบัวกับดอกกุหลาบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สีให้มันต่างกันเนาะ ซึ่งสำหรับดอกบัวเนี่ย คุณแอนขอใช้เป็นสีม่วงละกัน แล้วก็ดอกกุหลาบเนี่ยใช้เป็นสีเขียวนะคะ อ่า เริ่มกันที่ดอกบัวกันก่อนเนาะ ดอกบัวเนี่ยวันจันทร์ขายได้ ยี่สิบ กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดอกบัว ยี่สิบ กรัม ใช้สีม่วงนะ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำดอกบัวให้เสร็จกันก่อนเลยนะนักเรียน ดอกบัวนะคะ แล้วก็วันอังคารดอกบัวได้ ยี่สิบห้า ดอกเนาะ ยี่สิบห้า โอเค ต่อมาวันพุธค่ะ วันพุธเนี่ยขายได้ สามสิบห้า กรัมเลยนะคะ สำหรับดอกบัว อ่า สามสิบห้า ปึ๊บขึ้นมาถึงนี่เลย อ่า เรียบร้อย ต่อไปวันพฤหัสล่ะคะ ขายดอกบัวได้กี่กรัม วันพฤหัสขายได้ สามสิบ กรัมนะ เพราะฉะนั้นเราก็สร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากให้สูงถึง สามสิบ นะคะ อ่าแล้วก็วันศุกร์วันสุดท้ายขายดอกบัวได้กี่กรัมคะ ขายได้ สิบห้า กรัมนะคะ อ่าเราทำแผนภูมิแท่งในส่วนของดอกบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของดอกกุหลาบนะ ซึ่งเป็นข้อมูลคนละชุดนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรใช้สีให้ต่างกันนะ คุณแอนจะเริ่มใช้สีเขียวสำหรับดอกกุหลาบนะคะ โดยในวันจันทร์เนี่ยดอกกุหลาบขายได้ สามสิบ กรัมนะคะ อ่าขายได้ สามสิบ กรัม อ่าเรียบร้อยค่ะสำหรับวันจันทร์ แล้ววันอังคารเนี่ยขายได้เท่าไหร่เอ่ย วันอังคารขายได้ สามสิบห้า กรัมนะคะ เราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ให้สูงถึง สามสิบห้า นะคะ และวันพุธค่ะ วันพุธเนี่ยขายได้ สามสิบ กรัม อ่าส่วนวันพฤหัสขายดอกกุหลาบได้ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ยี่สิบห้า กรัม อ่าเรียบร้อย และวันสุดท้ายคือวันศุกร์ขายดอกกุหลาบได้ ยี่สิบ กรัมนะคะ ยี่สิบ กรัม เรียบร้อย อ่าแผนภูมิของเราสมบูรณ์หรือยังคะนักเรียน นักเรียนยังขาดอีกนิดนึงเนาะก็คือใส่สัญลักษณ์บอกคนอ่านว่าสีม่วงสีเขียวคืออะไรเนาะ อ่าเราก็เขียนเพิ่มเติมนะคะว่าสีม่วงเนี่ยแทนอะไรนะ แทน ดอกบัว และสีเขียวแทน ดอกกุหลาบนั่นเอง อ่าเพียงเท่านี้แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบของเราก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยชื่อแผนภูมิเนาะ แกนตั้งแกนนอนนะคะ ก็คือเส้นแสดงจำนวน แล้วก็เส้นที่แสดงข้อมูลของแต่ละรายการนะ แล้วก็ตัวแผนภูมิแท่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีข้อมูลอยู่สองชุด ก็คือจำนวนของดอกบัวแล้วก็ดอกกุหลาบที่ขายได้ในเวลา ห้า วันนั่นเอง อ่านักเรียนจะเห็นว่าการเขียนแผนภูมิแท่งแล้วก็แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยมีวิธีการที่เหมือนกันเลยนะคะ ถ้านักเรียนเขียนแผนภูมิแท่งได้ นักเรียนก็จะเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้อย่างแน่นอนอ่ะสำหรับคาบนี้คุณแอนฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education